มาดูความเคลื่อนไหวของนักการเมืองและพรรคการเมืองกันบ้างนะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการสรุปสถานการณ์ของพรรคค่ะหลังจากที่ได้สิ้นสุดกรอบเวลาผู้สมัครสสนั้นต้องสังกัดพรรคการเมืองก่อนการเลือกตั้ง เก้าสิบ วัน ก็พบว่ามีอดีตสส สิบเจ็ด คนนะคะที่ย้ายไปสังกัดพรรคอื่นค่ะขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เชื่อว่าวิธีคิดแบบใช้ตัวเลขอดีตสสมาอ้างอิงนั้นอาจจะไม่ได้จำนวนสสตามที่พลังดูดคาดหวังเอาไว้ค่ะ
ส่วนทางด้านของพรรคไทยรักษาชาติก็ได้ตั้งนายจาตุรนต์ฉายแสงเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคแล้วนะคะเตรียมวางแนวนโยบายยุทธศาสตร์สู้ศึกเลือกตั้งและแสดงความพร้อมที่จะแข่งขันกับนายพานทองแท้ชินวัตรในเวทีปราศัยค่ะ สนามเลือกตั้งส่งสัญญาณเข้มข้นขึ้นนะคะโดยพรรคไทยรักษาชาติได้จัดประชุมพรรคพร้อมมีมติตั้งนายจาตุรนต์ฉายแสงเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคไทยรักษาชาติมีหน้าที่กำหนดทิศทางของพรรครวมถึงการทำนโยบายร่วมกับคณะทำงานชุดต่างๆขณะที่หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติย้ำว่าไม่กังวลต่อท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่สนใจลงเล่นการเมืองและพรรคไทยรักษาชาติเตรียมรายชื่อผู้เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคไว้แล้วซึ่งมีความสามารถที่จะต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์ได้และหากพรรคเพื่อไทยชูนายพานทองแท้ชินวัตรเป็นผู้นำการปราศัยหาเสียงก็พร้อมที่จะแข่งขันอย่างเต็มที่เช่นกัน
เราเรามีหลายท่านครับซึ่งหลายท่านซึ่งมีศักยภาพ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคไทยรักษาชาติถ้าหากพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกเรามากพอที่จะเสนอชื่อได้ นะครับแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดความชัดเจนเนี่ยคงต้องรอคณะกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณานะครับรอนิดนึงนะครับแต่ขอให้มั่นใจว่าเราเสนอคนที่อยู่ ชัดเจนในจุดยืนประชาธิปไตยแน่นอนนะครับ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์สรุปสถานการณ์หลังครบกำหนดเงื่อนไขผู้สมัครสสต้องสังกัดพรรคการเมืองไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน โดยพบว่ามีอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ย้ายออกจากพรรค สิบเจ็ด คน ไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ เก้า คน พรรครวมพลังประชาชาติไทย เจ็ด คน และพรรคพลังท้องถิ่นไทยอีกหนึ่งคน ขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่กังวลเรื่องนี้ พร้อมย้ำว่าการย้ายพรรคถือเป็นเรื่องปกติในช่วงการเลือกตั้งและตั้งข้อสังเกตว่าวิธีคิดแบบใช้ตัวเลขทางการเมืองคาดหวังจำนวนสสโดยอ้างอิงจากการดูดอดีตสสจำนวนมากอาจไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ และขณะนี้ยังไม่มีปัจจัยที่น่าสนใจให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องเตรียมจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและการเมืองก็ไม่จำเป็นต้องมีสองฝ่ายเท่านั้นค่ะ
หลายท่านซึ่งมีศักยภาพ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคไทยรักษาชาติถ้าหากพี่น้องประชา
ผมก็ยังเชื่อว่าคนที่ไปคิดตัวเลขสมการแบบเดิมๆ ก็จะไม่เป็นอย่างที่คิดหรอกครับ ที่ว่ามีอดีตสสเยอะ เผลอๆหลังจากวันเลือกตั้งก็ยังมีอดีตสสเยอะอยู่
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าแม้หลายวันที่ผ่านมามีอดีตสสนักการเมืองของทุกพรรคการเมืองแตกตัวหรือว่าย้ายไปอยู่พรรคต่างๆซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสับสนและเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นหากประเทศมีการพัฒนาทางการเมืองมากกว่านี้พร้อมแสดงความกังวลการใช้พลังดูดทางการเมืองโดยแลกเปลี่ยนกับข้อเสนอและเงื่อนไขในรูปแบบต่างๆรวมถึงการเอื้อประโยชน์เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งและการช่วยเหลือทางคดีแต่ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังมีบุคลากรจำนวนมากพอที่จะสร้างความไว้วางใจให้กับประชาชนได้ค่ะ